ภาครัฐนะฮะตั้งเป้าไว้ว่าจะฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย ห้าแสน โดสในแต่ละวันนั้นเนี่ย การที่จะฉีดวัคซีนป้องกันได้มากขนาดนั้นก็จำเป็นที่จะต้องขยายพื้นที่ในการฉีดนะครับลงไปในพื้นที่ต่างๆที่มีความพร้อมรวมทั้งห้างสรรพสินค้าหรือพื้นที่ที่ มีความกว้างขวางเพียงพอมีความพร้อมในการที่จะดูแลคนฉีดแล้วก็รักษาระยะห่าง social distancing นะครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าเรามีการปรับแผนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฉีดวัคซีนในโดสแรก ข้อมูลการฉีดวัคซีนของบราซิลที่ผ่านมาจนถึง ยี่สิบห้า มีนาคมเห็นว่าคนที่ติดเชื้อแบบมีอาการคือสีแดงมีปริมาณที่สูงมากเลยนะครับเป็นเคสนะครับแล้วก็ติดเชื้อแบบที่เป็นลักษณะที่อาจจะไม่มีอาการนะครับแต่พอหลังจากฉีดวัคซีนโดสแรกคือกราฟสีเขียวนี้ไปแล้วนะครับเห็นได้ชัดว่าการติดเชื้อลดลงนะครับและพอฉีดซ้ำโดสที่สองก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมเชื้อทำให้เชื้อขยายพันธุ์ไม่ได้หรือกระจายไม่ได้ก็เป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าเริ่มโดสแรกก่อนภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยภูมิต้านทานก็จะเกิดขึ้นแล้วช่วยปกป้องคุณได้มาดูข้อมูลในประเทศไทยอันนี้เป็นข้อมูลตอนช่วงที่มีการระบาดที่สมุทรสาครนะครับ ศูนย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไวรัสวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับวัคซีนที่ใช้ในการศึกษาคือซีโนแวคคือตอนนั้นเรามีซีโนแวคนะครับ ก็ศึกษาเปรียบเทียบระหว่างก่อนการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือซีโนแวคมันห่างกันหนึ่งเดือนถูกไหมครับก็พอก่อนจะฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็เอาภูมิต้านทานมาตรวจจุดๆก็คือการศึกษาภูมิของคนไข้ในแต่ละคนนะครับอันนี้มีการศึกษาคนไข้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนนะครับนั้นจุดในแต่ละคนก็แสดงถึงเลเวลของภูมิของแต่ละคนที่ขึ้นจะสังเกตเห็นว่าถ้าแบ่งจุด cut off ที่เป็นจุดประนี้ก็คือ เป็น cut off บ่งบอกว่าภูมิต้านทานขึ้นนะครับก็จะพบว่าเมื่อฉีด วัคซีนไปแล้วเข็มแรกห่างไปประมาณหนึ่งเดือนภูมิต้านทานส่วนใหญ่ขึ้นหมดละนะครับมีแค่บางคนที่ยังไม่ขึ้นถ้าร่วมกับการใส่หน้ากากไปด้วยก็ยิ่งปกป้องหลายเท่าตัวนะครับพอหลังจากฉีดเข็มที่สองไปแล้วนะครับก็พบว่าภูมิต้านทานนี่ขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพียงเข็มแรกก็ช่วยปกป้องคนที่คุณรักได้กราฟสุดท้ายก็คือกราฟของคนติดเชื้อโดยธรรมชาตินะครับว่ากราฟติดเชื้อโดยธรรมชาติไม่แตกต่างจากการฉีดวัคซีนสองเข็มประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเห็นเส้นประตัวข้างล่างไหมครับ หมายความว่าคนที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสมาแล้วจะมีจำนวนหนึ่งถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภูมิต้านทานไม่ขึ้น ความหมายก็คือว่าถ้าติดเชื้อมาแล้วติดเชื้อซ้ำได้อีกเพราะภูมิต้านทานไม่มีนะครับฉะนั้นอันนี้สำคัญมากนะครับไปฉีดวัคซีนขอให้คุณเริ่มเข็มแรกก่อนเมื่อเริ่มเข็มแรกแล้วอย่างน้อยคุณอุ่นใจ คนรอบข้างอุ่นใจแล้วนะครับนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ แอสตราเซเนกา อาจารย์ยงรายงานว่าอย่างนี้ครับในกลุ่มตัวอย่างนี้เนี่ยพบว่าในเข็มแรกของ แอสตราเซเนกา ก็เกิดภูมิต้านทานปกป้องขึ้นสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับไม่แตกต่างจากคนที่ติดเชื้อธรรมชาติก็คือกราฟเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ย้ำสำคัญว่าจากข้อมูลนี้ภูมิต้านทานขึ้นไม่ได้เป็นการบ่งบอกประสิทธิภาพในการป้องกันนะบ่งบอกแค่ว่าภูมิต้านทานร่างกายมันมันเริ่มสร้างขึ้นมาแล้วนะครับแต่เรา ยังรู้ต่อไปว่าจริงๆแล้วคนที่มีภูมิต้านทานก็ยังติดเชื้อได้แต่ว่าโอกาสติดเชื้อน้อยลงจากข้อมูลการศึกษาขององค์การอนามัยโลกเร็วๆนี้ไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมานะครับพบว่า ผลจากการฉีดวัคซีนนะครับของประเทศจีนเนี่ยนะครับพบว่าลดอัตราการติดเชื้อที่มีอาการของโควิดได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรารับทราบอยู่แล้วนะครับแต่ลดการนอนโรงพยาบาลได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการนอน ไอ ซี ยู และลดอัตราการเสียชีวิตได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในชีวิตจริงนะครับไม่มีการลดอัตราการเสียชีวิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันอยู่ในอุดมคติอยู่ในหนังสือการ์ตูนนะครับแต่ในทางการแพทย์เนี่ยถ้าเกิดลดอัตราการเสียชีวิตได้ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีมากแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าทุกคนฉีดทุกคนนะครับ รอบข้างฉีดเกิดเกิด herd immunity เนี่ย เชื้อที่เกิดขึ้นในตัวของคนฉีดวัคซีนจะน้อยการแพร่กระจายจะน้อยถ้าทุกคนรอบข้างฉีดเนี่ยผมคิดว่าเชื้อมันอยู่ในโลกเราไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันไม่มีที่แพร่กระจายเลยทุกคนก็ปกป้องตัวเองมีวัคซีนไปหมดนะอยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับใครมีคำถามนะครับขอให้ฝากไว้ใต้คลิปแล้วก็ขอให้แชร์ข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนที่กล้าๆกลัวๆในการตัดสินใจในการฉีดวัคซีนเนี่ยลองพิจารณาตัวเองอีกทีหนึ่งเพื่อจะปกป้องตัวคุณนะครับไม่ใช่แค่การเจ็บป่วยนะครับปกป้องเรื่องของการเสียชีวิตไปด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ